ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะแล้วก็ปรับที่หน้าจอ คันนี้ยังจะเป็นจอ เรือนไมล์อยู่ยังไม่เป็นดิจิตอลยังไม่ minor change เนาะ
Preview.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับทรายนะคะ แดดร้อนๆอย่างนี้ก็อยู่กันที่หาดอมราต้องขอบคุณสถานที่ดีๆด้วยนะคะ วันนี้ทรายก็จะมารีวิว MG ZS ตัว สองพันสิบเก้า ตัว X เป็นตัวโฉมเก่าก่อน Minor Change จะมาพร้อมกระจังหน้า สีดำ มาด้วยไฟ แอล อี ดี แบบเต็มระบบ projector นี่มีสเกิร์ตให้ด้วย พร้อมไฟ daytime running light รวมถึงเป็นล้อแม็ก two-tone อ่า ขอบ สิบเจ็ด เนาะ <laughs> แล้วก็เป็นสเกิร์ตรอบคันให้อ่าแถมยังมีมาด้วยไฟเลี้ยวข้างกระจกเนาะ พร้อมกับด้านหลัง นี่มาพร้อมกับอ่าไฟหลังไฟเบรกเนาะ แล้วก็ดูนี่มีสเกิร์ตท่อคู่ สเกิร์ตแต่ง <laughs> มามี ZS i-smart มีโลโก้เนาะ และที่สำคัญ นี่ มือจับเปิดของเขาอ่าภายในกล้องโดยสารห้องโดยสารก็กว้างขวางเนาะ มีที่คั่นแบ่งสัดส่วนระหว่างด้านหลังด้านหน้าคันนี้ก็จะได้มาพร้อมล้ออ่าล้อสำรองเนาะกรณีหากว่าเกิดฉุกเฉิน ดูรอยอาร์ครอยอะไรยังครบหมดเลย รถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ เรากล้าการันตีโอนกรรมสิทธิ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ เดี๋ยวเราไปดูที่ภายในกันดีกว่าเนาะไป นี้เราก็มาอยู่ในส่วนของภายในรถเนาะลืมบอกไปว่าคันนี้เป็นระบบอ่า Keyless Smart เนาะแล้วก็จะเป็น Push Start จะมีจอความกว้างความกว้าง สิบ นิ้ว เชื่อมต่อ เอ ยู เอส ยู เอส บี ได้ รวมถึงแอร์ยังไม่เป็นออโต้นะคะ เป็นระบบจอสัมผัส ในส่วนของพวงมาลัยก็จะมีอ่าปรับเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะแล้วก็ปรับที่หน้าจอ คันนี้ยังจะเป็นจอ เรือนไมล์อยู่ยังไม่เป็นดิจิตอลยังไม่ minor change เนาะรวมถึงมี cruise control ให้ แอบเห็นนี่ มีการการันตีจากขายดี ขายดีอ่า certificate <laughs> อ่ะ คือเป็นการตรวจสอบโครงสร้างรถเนาะว่ารถคันนี้ไม่มีการชน ไม่มีการอ่าน้ำท่วมมาก่อน ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูระบบเพิ่มเติม ใครก็รู้ใช่ไหม เอ็ม จี มันมีข้อเล่นเนาะมีของเล่น เรามาลองเล่นกันดีกว่า
Hello.
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟครับ
อ่า เป็นไง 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 เฟี้ยว ร้อน ร้อน <laughs> ร้อน ร้อน ปิดดีกว่า ฮัลโหล เอ็ม จี
Hello.
ปิดซันรูฟ เป็นไง
กำลังปิดซันรูฟครับ
อ่าภายในเราก็ตัดมาด้วยสีน้ำตาลตัดดำเนาะดูดุโฉบเฉี่ยว แต่คันนี้ยังจะเป็นเกียร์สี่ speed อยู่เนาะยังไม่เป็นแปด speed ยังไม่เป็นแปด speed ยังไม่ minor change รวมถึงเบรกมือก็ยังเป็นเบรกดึงอยู่ยังไม่เป็นเป็นระบบกดเนาะ เราไปดูที่ห้องโดยสารข้างหลังดีกว่าว่าจะกว้างขวางไหมเนาะ เราก็มาอยู่ที่ด้านหลังของรถ MG ZS แล้วเนาะข้างหลังก็ถือว่ากว้างขวางมาก โดยรวมคือทรายสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนาะก็คือเข่ายังไม่ชน รวมถึงเขาจะให้ที่วางแก้วในช่องด้านซ้ายขวาคนขับมา แต่ตรงนี้ยังไม่มีที่วางพนักมือเนาะแต่ว่าพานาโรมาก็คือเขาให้ดันยันคนด้านหลังเลย อ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ MG อ่ะโอเคมันหลับไปละ <laughs> อ่าสำหรับใครที่สนใจ MG อยากเข้ามาดูระบบโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยทรายแนะนำให้เข้ามาดูที่ศูนย์การค้า เอ พี ตลาดรถ เอ พี เนาะอยู่ที่ศรีนครินทร์สามสิบ เลยมานิดนึง ของทรายจะเป็นเต็นท์แดงๆอยู่ตรงกลาง J Motor Trade หรืออ่าใครสนใจสอบถามโทรมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า at sign J Motor Trade หรืออยากคุยกับทรายส่วนตัวโทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด สาม หก ห้า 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 การันตีรถทุกคัน เราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อดัดแปลง หรือกอไม้แน่นอน เดี๋ยวเราไปชมคันพี่บอมกันดีกว่าเนาะบ๊ายบาย
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า สิบ ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ เอ พี บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ สามสิบ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง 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 เก้า เก้า เจ็ด แปด เก้า หรือ ไลน์ แอท เจมอเตอร์ คุณภาพเกรด เอ เลือก เจ มอเตอร์เทรด ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ